SIT THE GAME เด็กน้อยและผู้ใหญ่ควรได้รับคำแนะนำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แบบนี้พี่ตัวรอ แต่หนูจะได้แล้วนี่
หั่นไก่ไง ไก่
เอ้าเป็นอะไรกันเนี่ย เป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เอ้า อ๋อมันหายไปเลย อ๋อมันหายไปเลย
เอา
เอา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  เอาเอาเอา
โอ้อะไรเนี่ย
เป็นอะไรกันเนี่ย เป็นอะไรกันเนี่ย
เลือดมันดังขึ้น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 ป้าบอก
เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง ผมต้องพาลูกๆไปรักษาเนี่ยผมต้องพาลูกๆรักษาเนี่ย
หนักกว่าเดิม
มันเป็นที่คนเลี้ยงหรือเปล่าวะเนี่ย มันเป็นที่คนเลี้ยงหรือเปล่าวะเนี่ย เออ ใครเขาจะกล้าเข้าสวนเขาเถอะ ใครเขาจะกล้าเข้าสวนเขาเถอะ พาไปหาหมอ เอา เอา นะ นะ โอ้ยอาการน่าจะหนักแล้วนะ อาการน่าจะหนักแล้วนะ ไม่หยุดไม่หยุดเลย หยุดหาหมอแป๊บหาหมอแป๊บ หมอแป๊บ หมอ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 ขอผ่าตัดด่วนหมอ หมอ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 ขอผ่าตัดด่วนหมอ ขอผ่าตัดด่วนครับหมอคุณหมอ ขอผ่าตัดเลยครับ คุณหมอ
เกิดอะไรขึ้นคะใครท้องคะ
ลูกสาวผมอาการไม่ปกติครับลูกสาวผมอาการไม่ปกติครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวผ่าตรงไหนดีคะเนี่ย
ห้องผ่าตัดครับไป
ตรงไหนไม่ปกติ
พี่ฝนเป็นไรอ่ะ
ห้องผ่าตัดครับห้องผ่าตัดครับ
พี่ทำใจดีนะคะคนไข้
เดี๋ยวครับด่วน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 
ได้ค่ะ
ต้องการปาล์มตอนเนี้ย
เดี๋ยวครับคุณหมออาการจะไม่ไหวแล้วอาการตัดเส้นด้วยด่วน
ตรงนี้ค่ะ การไว้ก่อนค่ะการไว้ก่อน
ครับ
ได้
เฮ้ยใครข้ามวะ
ห้องผ่าตัดด่วนครับ
หมอ
ขึ้นเตียงให้
หมอ
ขึ้นเตียงเลยขึ้นเตียงเลย
โอเคค่ะ
หนูขึ้นเตียงเลยหนู
เฮ้ยใครขับรถขนาดนั้นน่ะ
ขึ้นเตียง
กรุณาให้คนไข้ขึ้นบนเตียงนะคะ
หนู
โหล
คุณหมอช่วยหน่อยครับ ผ่าตัดเส้นเสียงหน่อยครับ
อ๋องั้นหมอขออนุญาตถ่ายลมนะคะเส้นเสียงจะได้ดีขึ้นนะคะ
โหลครับ โหล
คนไข้
ครับผมเป็นไรอ่ะ
ใครข้ามมา
คนไข้นอนค่ะคนไข้นอนค่ะนอนค่ะคนไข้นอนค่ะเส้นเสียงเป็นไรคะ
ตีครับผมเป็นไรครับ
ขออนุญาตครับขอพื้นที่ส่วนตัวหน่อยครับ ผ่าตัดด่วนครับขอพื้นที่ส่วนตัวหน่อยครับออกไปเลยครับ
ครับ
คนไข้ต้องแก้ผ้าค่ะเพราะหมอ
ผมรอครับ
มันเห็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะเพราะหมอค่ะ
มันเห็นไม่ได้เห็นไม่ได้
เสียงแป๊บนึง
แล้วคนขับอยู่ไหนอะ
คุณหมอได้ไหมครับคุณหมอผ่าตัดเส้นเสียง
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
คุณหมอได้ไหมครับคุณหมอผ่าตัดเส้นเสียง
คนไข้ ต้องแก้ผ้าก่อนค่ะต้องถอดเสื้อก่อนค่ะหมอถึงได้หาเส้น
ห้ามผู้ชายเข้านะครับห้ามผู้ชาย
ฝนเป็นไร
เสียงได้
เข้านะครับ
อ่ะ
ห้ามผู้ชายเข้าผู้ชายเข้านะครับ
นะคะคนไข้คะ
ฝนเป็นไร
หมอขอมีด
ป้าบอกว่าเสียงด้วย
อีโต้หน่อยค่ะช่างสิ
ผ่าตัดเส้นเสียงเอาเลือดตัดไหมครับผ่าตัดเส้นเสียงเอาเลือดตัดไหมครับ
เอาอีโต้ค่ะหมอต้องการอีโต้เล่มใหญ่ๆค่ะ
เอาขึ้นเตียงขึ้นเตียง เอาขึ้นเตียงขึ้น
ขอบุด้วยค่ะมือสมัครค่ะคุณหมอช่วยหน่อยค่ะ ใครเป็นมือหมอครับหมอไม่มีค่ะเนี้ย
อะไร
ห้อง
อะไรกันน่ะ
ไว้
ป้ามึงดี
ไว้
ป้ากูยังอยู่
ใครบอกคุณพ่อเลยคะใครพ่อตายคะเดี๋ยวแป๊บนึงเราใจเย็นนะคุณพ่อคนไหนตาย
ผมว่าหมอก็รักษาไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาไปรักษาผมพาไปรักษาเองแล้วกันแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาไปรักษาเองแล้วกันจ้าเดี๋ยวดูตาบ้าจ้าตาบ้าจ้าเดี๋ยวดู
เป็นไรอ่ะ
จังเลยนะคะเนี่ย
อาการไม่ไหวแล้วว่ะ
หมอว่าหมอต้องกระโดดแล้วแหละ
ต้องพาไปจัดการเองก็ได้ เอาตามมาเร็วตามมาเร็วเดี๋ยวจะช่วยรักษา ตามมาเร็วเดี๋ยวจะช่วยรักษา
ป้าหนูอยู่หัวเราะไม่ได้
มานี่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 
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ ฝนเป็นไรอ่ะ
อยู่นิ่งๆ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 
อะไร
จะไปไหน อยู่นิ่งๆจะไปไหน อยู่นิ่งๆ แต่ละตัวแต่ละองค์ ลูกๆของฉัน รักษาโดยด่วนแล้วนิ่งๆ
เป็นอะไรกันน่ะ
อะไรคือ
เป็นอะไรกันน่ะ
ป้าบอกว่าเสียงด้วยมันดัง
อะไรอ่ะ หมอเป็นอะไรกันน่ะ
ป้าบอกว่าเสียงด้วยมันดังคืน
หมอเป็นอะไรอ่ะหมอ